ขอขอบคุณคำแปลจากเพจอ่านไปแปลไปด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ข้าคือผู้มีอายุยืนยาวถึง เก้าพัน ปี นี่คือบัตรประจำตัวของแต่ละคนสำหรับการเข้าสู่หอคอยถงเทียนที่นี่ ลองใส่จิตวิญญาณลงไปในบัตรสิ หนึ่ง ตอนนี้คะแนนเริ่มต้นในบัตรของทุกคนคือ หนึ่ง คะแนน หอคอยถงเทียนมีอยู่ทั้งหมด สี่ ชั้น และในแต่ละชั้นการเข้าไปจะใช้วิธีที่แตกต่างกันออกไป ไม่มีวิธีอื่นในการได้รับคะแนน นอกจากชิงคะแนนมาจากผู้อื่นที่นี่ ทุกคนสามารถใช้กลอุบายที่มีอยู่เพื่อชิงคะแนนมาให้ได้ และขึ้นไปยังชั้นต่อไปของหอคอยให้ได้ เออ จะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีใครบางคนตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตคะ ไม่ต้องกังวล ถ้าหากเกิดอันตรายถึงระดับนั้น เขาจะถูกบังคับให้ออกจากหอคอยทันที อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้เองเหรอ เออ ค่อยโล่งใจหน่อย แต่ว่า ใครที่ถูกบังคับออกในตอนที่ต่ำกว่าชั้นสาม หรือไม่สามารถขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้ภายในเวลาที่กำหนด จะถือว่าเป็นสาวกชั้นนอก จะมีเฉพาะผู้ที่ไปถึงชั้นสูงสุดได้เท่านั้น ที่สามารถเข้าสู่ประตูชั้นในได้ และจะนับเพียงแค่ผู้ที่มีคะแนนสูงสุดสามอันดับแรกเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเลือกจากปรมาจารย์แห่งสวรรค์ พวกเจ้าเข้าใจไหม ฮะ อะไรนะ ต้องมีคะแนนอยู่ในสามอันดับแรกถึงจะได้รับเลือกจากปรมาจารย์จากสวรรค์อย่างนั้นเหรอ เออ มีแค่สามคนเท่านั้นเองเหรอ แต่ว่าการได้เข้าไปยังประตูชั้นในนั้น ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้มีกี่คน แต่เท่าที่ดูแล้ว ผู้ที่จะขึ้นไปยังชั้นสูงสุดได้ มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เฮ้อ จะเอายังไงดีนะ ใช้ชื่อปลอมใส่ไปในบัตรคะแนนก็แล้วกันนะ อะแฮมอะแฮม ถ้าหากไม่มีใครมีคำถาม เราจะเริ่มการทดสอบในทันที หลังจากธูปนี้หมดดอก คนกว่า ยี่สิบ คน ค่อยๆหายไปเหมือนกับในหนังเลย หอคอยทงเทียน เมื่อลืมตาขึ้น เขารู้สึกตัวได้ในทันทีว่า ตอนนี้เขาได้เข้ามาอยู่ในหอคอยแล้ว ข้างหน้าเขาเป็นบันไดยาว แต่ว่าเมื่อมองขึ้นไปกลับไม่เห็นจุดสิ้นสุดของบันไดเลย โฮโห โรงเรียนสวนเทียนนี้ไม่ธรรมดาเลย พวกเขาใช้ได้แม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายมิติระยะสั้น รวมไปถึงอุปสรรคแบบขนานได้ด้วย สำหรับโลกมนุษย์นี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย ก่อนอื่นต้องขึ้นบันไดไปก่อนสินะ แม้ว่าจะก้าวไม่เร็ว แต่ในไม่ช้าเขาก็เดินไปได้ไกลแล้วในบันไดอันยาวไกล แต่เมื่อมองไปเขาก็ไม่เห็นจุดสิ้นสุดของบันไดได้เลย และในเมื่อมองย้อนกลับไปข้างล่าง บันไดนั้นมีแต่ความมืดมิดเท่านั้น หือ นี่เดินมาถึงครึ่งทางแล้วหรือยังนะ มันก็นานพอสมควรแล้วนั่นเนี่ย คนที่มีความตั้งใจไม่พอ ในตอนนี้คงจะเริ่มยอมแพ้กันแล้วล่ะนะ หือ เจอคนอื่นๆแล้ว หมายความว่ามิติต่างๆได้เริ่มประสานเข้าด้วยกันแล้วสินะ แฮ่แฮ่แฮ่ เฮ้ หือใครใครนะ หือ นี่ เธอชื่อว่าอะไรหรอ เออ อาจารย์ มาที่นี่เพื่อที่จะส่งฉันออกจากหอคอยงั้นเหรอ เออ ฉันเองก็เป็นผู้เข้าร่วมการทดสอบเช่นกัน เฮ้ กลัวแทบตาย ฉันคิดว่าฉันจะไม่มีคุณสมบัติพอซะแล้ว นี่ ฉันชื่อว่าหวังชิซาน แล้วเธอล่ะ อุ๊ปส์ ชื่อของฉันคือ ซูซิงหลิง เฮ้ ไม่คิดเลย ว่าเธอจะมาถึงที่นี่ได้ด้วย มีชายสองคนและหญิงสองคนอยู่ที่บันไดใกล้ๆ คนหนึ่งอยู่ในระดับสามของขั้นพื้นฐาน และที่เหลือสามคนอยู่ในระดับสองของขั้นพื้นฐาน หลังจากที่มองไปยังชายคนหนึ่ง จิ๋วการซุยเขาหยุดชะงักชั่วคราว มุมปากของชายคนนั้นยิ้มอย่างชั่วร้าย ทำให้จิ๋ววูซุยเลิกคิ้วขึ้น เออเออพี่ พี่ พี่เซียวฉัน เธอนี่มันช่างกล้าจริงๆ แอบมาที่โรงเรียนซวนเทียนเพื่อทำการทดสอบ โดยที่ตระกูลซูของเราไม่รู้หรอ เธอต้องการล้างแค้น แม่ที่ไร้ยางอายของเธอ หลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่างนั้นหรอ แม่หน้าหนาพอๆกับแม่ของเธอเลยนะเนี่ย เธอเอาเงินของตระกูลซูของฉันมาใช้ อย่างเธอน่ะ ไม่มีสิทธิ์จะเข้ามาที่นี่ด้วยซ้ำ เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร เธอมีสิทธิ์อะไร ฮะ ใบหน้าของชูชิงหลิง หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านั้นก็เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงขึ้น เธอหายใจเร็วขึ้นผิดปกติ เธอโกรธจนพูดไม่ออก มีแค่น้ำใสๆไหลออกจากตาของเธอเท่านั้น ทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของจิววูซุยด้วย ฮะ หือ นี่ ตอนแรกคิดว่าหน้าตาของเธอน่าเกลียดเท่านั้น แต่นี่ปากของเธอยังเหม็นมากอีกด้วย อีแหวะแหวะอึแอะทุยทุยอี เออเออ น้อย ว่าไงนะ พูดแบบนั้นกับฉัน แกอยากตายหรือยังไงฮะ ในความเป็นจริงแล้วซูดีไม่ได้น่าเกลียดแต่เธอยังเป็นหนึ่งในแปดสาวงามแห่งเมืองเหมยผิงอีกด้วย เมื่อเธอถูกด่าว่าน่าเกลียดและปากเหม็นทำให้เธอโกรธมากเป็นพิเศษ เออก็เธอน่าเกลียดจริงๆนี่นา <laughs> ฉันก็แค่พูดความจริงเท่านั้นนี่ ไม่เคยมีใครบอกเธอเลยหรือไงเธอถึงได้ไม่รู้ตัวน่ะฮะ เฮ้ยจะปั๊บอ่ะฟุบเฮ้ย เฮ้ยย่า อ่ะฟุบ เฮ้ยจุ๊บ ฮ่าฮ่า เวียวตุบ เออเออนี่ซูเฉิงเป็นผู้พิทักษ์ของตระกูลซูซึ่งมีระดับการฝึกฝนอยู่ในระดับหกของขั้นพื้นฐานและเขายังเป็นบอดี้การ์ดของฉันแต่ถูกชายคนนี้จัดการง่ายๆเลยงั้นเหรอ อ้าวอ้าวนี่ซ่อนระดับการฝึกฝนเอาไว้อย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะคนในตระกูลซูเจียนี่ค่อนข้างจะดุร้ายจริงๆเลยนะ ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกเป็นใครแต่แกกล้าขัดขวางการทดสอบของคุณหนูตระกูลซูแกอาจจะถูกเลือกจากปรมาจารย์แห่งสวรรค์ก็ตามแต่แกจะหนีมือสังหารของตระกูลซูไม่พ้นหรอก ไร้สาระเฮ้ยจุ๊บปุ๊บอะเพลง เหี่ยวตุบ เออต่อไปก็ เฮ้ยแกถ้าแกกล้าแตะต้องฉันแล้วก็ตระกูลซูเราจะไม่ปล่อยแกไปอย่างแน่นอนฮึ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บอะฟิง ฮึ น่ารำคาญเฮ้ยจุ๊บอะเพลง แล้วก็พวกแก ตามคุณหนูของพวกแกไปเลยก็แล้วกันเฮีย ฮะ โอ้เยอะๆแย่แล้วสิ ในเวลาสั้นๆเหมยเฉียนซุยก็ได้ส่งพวกเขาทั้งหมดออกไปจากหอคอยถงเถียน พวกเขาถูกจัดการในเวลาแค่ชั่วพริบตาทันใดนั้นป้ายคะแนนของจิววูซุยก็ได้กลายเป็นห้าคะแนน นี่สาวงามฮะเออ เธออยากไปด้วยกันกับฉันไหมล่ะฮะ เอะเอะ